ความสุขคือความเรียบง่ายของชีวิต ความเรียบง่ายไม่ได้หมายความว่าเราลืมหน้าที่ เราลืมสิ่งสำคัญที่เราจะต้องทำ ชีวิตที่มีความสุขคือชีวิตที่กลับมาเป็นธรรมชาติ กลับมาสู่ธรรมชาติในแบบที่เราเป็น กลับมารู้ความต้องการของตัวเอง กลับมามีชีวิตง่ายๆ ทานง่าย นอนง่าย ตื่นง่าย ทำทุกอย่างให้เรียบง่ายมากที่สุด กลับมาเลือกสรรสิ่งที่ดีให้กับร่างกาย ให้กับสมอง ให้กับจิตใจ เลือกการทานอาหาร เลือกสิ่งที่ใกล้เคียงกับธรรมชาติที่สุด กินอย่างเรียบง่าย ธรรมชาติมีสิ่งต่างๆ ให้เราได้เลือกสรรเสมอ การจะกลับมามีความสุขอีกครั้ง คือการกลับมาเห็นธรรมชาติของตัวเอง เห็นว่าวันนี้เราใช้แค่นี้ก็ได้ เรามีแค่นี้ก็ได้ เราเป็นแค่นี้ก็ได้ แล้วแต่คำนิยามของแต่ละคนที่อยากจะเป็น ไม่ได้หมายความว่าเราไม่สามารถมีสิ่งต่างๆ ที่เราอยากมีได้ แต่สิ่งนั้นมันต้องมาจากความต้องการข้างในเราจริง ๆ ความเรียบง่ายคือคีย์ของทุกสิ่ง เรียบง่ายในการใช้ชีวิต เรียบง่ายในการเลือกสิ่งสำคัญให้กับชีวิตตัวเอง เรียบง่ายในการจัดการงานของเรา รู้ว่าสิ่งไหนสำคัญ รู้ว่าสิ่งไหนไม่สำคัญ และสามารถตัดทิ้งไป ความเรียบง่ายคือการกลับมายิ้มให้กับตัวเอง ยิ้มให้กับผู้คนรอบข้าง เป็นความสุขเล็ก ๆ ที่เราสามารถส่งต่อได้ ความเรียบง่ายจะเกิดการปรุงแต่งน้อยลงแล้วก็น้อยลง เราจะรู้สึกว่าเราใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้น ตัดสินใจได้ง่ายขึ้น
นี่ขอบน้ำที่ฝนตกหนัก
ความสุขของเรา ชมธรรมชาติ ที่เราปลูกเอง
เรียนต้นนี้ หลานสาวครับ
เฮ็ดจังได ยายตุ้ยเฮ็ดจังไดดินคือดีแท้ต้นไม้คืองามแท้
ใช้ปุ๋ยแห้งปุ๋ยคอก
ปุ๋ยหมักแห้งของที่เฮาเฮ็ดนี่บอก
ปุ๋ยหมักแห้งครับครับที่เอาผสมทำไว้ครับ
ยายตุ้ยเฮ็ดไว้บอก
แล้วก็ใส่ไปเรื่อย
น้ำหมักชีวภาพดี
ครับ น้ำหมักผสมใส่ไปเรื่อย
ผสมใส่ไปเรื่อย
ทำไว้เลย ครับทำไปเรื่อยแล้วก็ใส่ไปเรื่อย ดินจะดีขึ้น ปีแรกๆนี่ปลูกมันก็
ปีแรกที่ปลูก
ไม่ขึ้นเลย
มันก็ไม่ค่อยโต
ครับไม่โต
ยังบ่ทันงามปานใด
ครับ
พอเฮาบำรุงดินให้ดี
พอปีที่สอง ครับมันจะขึ้นของมันเอง
ต้นไม้ก็สวยงาม
สมบูรณ์ขึ้น
สมบูรณ์ขึ้นเนาะ
ครับ
ตอนนี้ก็เข้าปีที่สอง
ครับปีที่สอง
ส่วนอันนี้คือส่วนขยาย
ตรงนี้ ครับปีที่สอง ตรงนั้นปีที่สี่
ส่วนขยาย โคกหนองนาเฮานี่ทำตั้งแต่ปี64เนาะก็เป็นปีที่สี่แต่อันนี้คือส่วนที่ขยายเพิ่มอีกประมาณ2
ปีที่สี่
ไร่
ครับ ไปรถมันเพราะว่าเราคลองใส่ไป ก็
เวลาฝนตกน้ำอยู่ตรงนี้มันก็อยู่ในนี้เราก็ไม่ต้องลดเลย
น้ำ ครับ
การรดน้ำทำยังไงนะ
เป็นต้นผู้ผมเอาไม้ตอกให้มันออกลูก ต้น
เอา
ลูก ต้นผู้
เจาะเลย
ครับ
แล้วมันออกจริงไหม
ครับ นี่แหละ
เข้าไปในสวนสิ
เนี่ย นี่ครับผมก็แกล้งนี่ผมตอกไว้ แกล้งต้นมะละกอเนี่ยลูกกระดก
อืม
ผมแกล้งไว้
วิธีการแกล้ง มะละกอเพื่อให้ลูกดกนะคะ
ครับ
มันออกมากได้ยังไง
ครับเอาไม้ตอกถ้าไม่ตอกมันจะไม่ออกเลย นี่เห็นไหม
ก็จะกลายเป็นมังหุ่งสายเนาะเขาจะฮ้อง
ครับ
เป็นมังหุ่งต้นโตผู ปาดผู้เชี่ยวชาญ
เอาไม้ตอกว่าไม้ตอกเลยผม ตอกก็มันออกลูก
ลุงตุ้ยพูดถึงเรื่องของไส้ไก่ตรงนี้สิ
คุณนี่เราจะไม่ได้ลดเลย หน้าแล้ง ถ้ามีน้ำลดเราก็ลดไปในคลองมันนี่แหละลดตามนี้เลยน้ำก็ขังอยู่นี่น้ำจะไม่ไหลทิ้ง ครับต้นไม้จะได้รับความชื้น
กี่วันลดครั้ง
เดือนหนึ่งน่าจะ2 ครั้ง
เนาะ
หน้าแล้งนะครับ
หน้าแล้ง
ครับ
ปล่อยน้ำในคลองไส้ไก่เล็กนี้เลย
ครับนี่แหละครับ
ให้อยู่ในนี้เลย
ครับ
มันจะอยู่ได้ถึง2 อาทิตย์
ครับ เพราะว่า
แต่ต้นไม้ไม่ตายนะ
ผมไม่มีเครื่องสูบน้ำผมสูบน้ำอยู่นี่ ผมก็สูบมาใส่ถังไว้
ใส่ถังไว้แล้วเราก็ปล่อยน้ำตามคลองไส้ไก่
ไม่
ที่ผมทำตอนแรกเนี่ย ผมจะหมักไว้เนี่ย แล้วก็ใส่กระสอบไว้
อยู่นาเลย